ครับ สวัสดีครับ ต่อไปจะมาเล่าวิธี calibrate นะครับ speed Hobbywing ให้เข้ากับรีโมทนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็เปิดรีโมท แล้วก็เราไปที่ ไปดูที่ EPA นะครับ ต้องเป็น100%นะครับ เร่งกับเบรก ต่อไปไปดูที่ Reverse นะครับ ของช่องเร่งให้เป็น Reverse นะครับสำหรับ Hobbywing ให้เป็น Reverse นะครับ ตอนนี้เราก็มาที่ speed กดปุ่ม set speed ค้างไว้นะครับ แล้วกดเปิดปล่อยรีโมทว่างนะครับ พอดังกระพริบรัวๆนะครับ กดไปทีนึงครับ กดคันเร่งค้าง กดทีนึงครับ จะดัง2ติดนะครับ ต่อไปเบรกค้าง กดอีกทีนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ปิด คราวนี้เรามาลองดูกันเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ